ดีดิวแล้ววันนี้เราจะมารีวิวรีวิวไดโนเสาร์ทั้งหมดนี้กันนะคะตรึดมีทุกสายพันธุ์เลยมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่น้องๆเห็นไหมมีทุกสีเลย มาเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยไดโนเสาร์มีหงอน นี่เจ้าไดโนเสาร์อะไรทำไมเจ้ามีหงอนแบบนี้ ว้าวอุ้ยมาพร้อมคู่แฝดเลย ดูดิ มีงอนเหมือนกันด้วย ตัวต่อไปเลย นี่ไดโนเสาร์โอ้โหข้างๆมีน้ำแล้วก็มีไฟด้วยว้ายหน้าตาข้าน่ากลัวมันเจ้า นี่ มาถึงคู่นี้ไดโนเสาร์ยืนสองขาโอ้โหนี่ตัวนี้มีน้ำด้วย โอ้ยนี่โหไอ้ยักษ์ไอ้เบิ้มมาด้วย ตัวใหญ่ๆเลย ตัวนี้อ่าโอเคลากันไปก่อน